สอนสร้างแพทเทิร์นกางเกงขาสั้นกางเกงแฟชั่นสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่รักการตัดเย็บแต่สร้างแพทเทิร์นยังไม่เก่งดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามได้เลยนะคะการสร้างแพทเทิร์นกางเกงคลิปนี้บอกละเอียดทุกขั้นตอนไปเรียนรู้การสร้างแพทเทิร์นไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงขาสั้นนะคะมีจีบ2จีบด้านหน้าด้านหลังจะเป็นเกล็ด หรือจะทำใส่แบบยางยืดด้านหลังก็ได้นะคะเดี๋ยวจะพาทำ2แบบเลยนะคะแบบใส่ยางยืดและแบบใส่และแบบมีเกล็ดด้านหลังนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ สัดส่วนที่จะใช้นะคะมีเอวหน้าท้องสะโพกความยาวของกางเกงและเป้าวัดเป้ารวมขอบมาเลยนะคะ แล้วก็ปลายขากางเกงเราต้องการบานเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่เราวัดมาเลยนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงหักขอบนะคะหักขอบออกนะวัดเป้ารวมขอบมาเราจะหักขอบออกขอบจะทำใหญ่อยู่ที่1นิ้วนะคะ ขอบจะใหญ่อยู่ที่1นิ้ว กางเกงตัวนี้วัดเป้าได้26นะคะรวมขอบ สะโพกจะบวกอยู่ที่2นิ้วเพราะว่า เป็นกางเกงทรงหลวมนะคะจะบวกอยู่ที่2นิ้วหน้าท้องบวก1นิ้วนะคะหน้าท้องบวก1นิ้ว เอว27สะโพกหน้าท้อง36สะโพก38นะคะอันนี้บวก38บวก2ได้หาร4ได้10นะคะนำตัวเลขตรงนี้มาใช้สะโพกบวก2นะคะบวก2นิ้วเพราะว่าจะเป็นทรงหลวมนิดนึงมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มตามกันเลยนะคะ วัดจากริมกระดาษลงมา3นิ้วนะคะวัดเหลือๆไว้เลยนะ ขีดเส้นค่ะ วัดจาก กระดาษตรงหน้าตัวเราเข้าไป5นิ้วนะคะ ขีดเส้น ขีดเส้นขนานนะคะ เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ความยาวของกางเกง15นิ้วนะคะตัวนี้15นิ้ว จะหักขอบออกไปด้วยนะคะ15นิ้วหักขอบก็จะเหลืออยู่ที่14นิ้วหักขอบเขาออกไป1นิ้วนะคะเหลือกางเกงขาจะยาวอยู่ที่14นะคะ ความยาวของกางเกงวัดจากเอวลงมาเลยค่ะหักขอบนะคะ1นิ้วเหลือ14เป้าวัดเราวัดเป้ารวมขอบมา26นะคะขอบกางเกงเขาจะมีด้านหน้าและด้านหลัง1นิ้วรวมกันก็เป็น2นิ้วเพราะฉะนั้นเราจะหักอยู่ที่2นิ้วนะคะ26หักออกไป2นิ้วก็จะเหลืออยู่ที่24นิ้วนะคะนำ24มาหารมาทำเป้าเลยนะคะ24หาร2นะคะแบ่งครึ่งเลย ได้12นิ้วนะคะวัดจากเส้นเอวลงมานะคะวัดจากเส้นเอวลงมา จากเส้นเอวลงมาเท่ากับ22ค่ะเท่ากับเป้าหาร2นะคะ จุดเอาไว้นะคะจุดเอาไว้ยังไม่ต้องใช้นะคะยังไม่ต้องใช้จุดเอาไว้ก่อน วัดขึ้นมา5นิ้วค่ะ วัดขึ้นมา5นิ้ว จาก5นิ้วเราแบ่งครึ่งค่ะเป็น2นิ้วครึ่งเราจะใช้เส้นที่แบ่งครึ่ง2นิ้วครึ่งเส้นนี้จะเป็นเส้นเป้านะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นเป้าเป็นเส้นเป้าลึกนะคะเส้นที่วัดขึ้นมาจากเส้นตรงนี้5นิ้วจะเป็นเส้นสะโพกค่ะ ขีดเส้นเลยค่ะเราจะได้เส้นสะโพกนะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะ เราจะได้เส้นสะโพกเส้นเป้าลึกขีด ยาวออกมาเลยค่ะ เราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะ ต่อมาเราจะมาหา เส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพก เราจะมาหาสะโพกสะโพก38บวก2บวกรวม2บวกรวมเลยตั้งแต่แรกเลยนะคะเป็นเกงทรงหลวมนะเราจะบวกทั้งหน้าและหลังรวมกันไปเลย38บวก2ได้40หาร4ได้10นิ้วนะคะวัดจากจุดเส้นกลางหน้าอันนี้เรียกเส้นกลางเป้าเนาะ ตรงเส้นนี้เรียกเส้นกลางเป้าวัดออกไป10นิ้วเลยค่ะ10นิ้ว ขีดเส้นฉาก นะคะมาหาเส้นสะโพกเกิดเส้นลักษณะนี้จากเส้นกลางเป้าวัดออกมา เป้ายื่นหน้าเราจะยื่นอยู่ที่1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ1นิ้วกับ1กระเบียดค่ะ จุดเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ มุมฉากนะคะ มุมฉากตรงนี้ขีดเส้น นะคะจะโค้งเป้าอยู่ที่3วัดขึ้นมา3กระเบียดนะคะไม่ถึง1นิ้วนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้เลยนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้เลย ในจุดเป้ายื่นหน้าที่เรายื่นออกมา1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้หาเส้นสะโพกนะคะเราจะแบ่งครึ่งนะคะเราจะแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะแบ่งครึ่ง11นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งได้ 5.75 ติ๊กเอาไว้เส้นนี้จะเป็นเส้นกลาง ขาเป็นเส้นนำนะคะเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญเป็นเส้นนำเวลาเราจะไปตัดผ้าจะทำไม่ให้ขากางเกงเราบิดเราเบี้ยวนะคะนี่สำคัญนะคะเส้นนี้เรียกเส้นกลางขานะคะกลางหน้านะคะจากจุดเส้นเป้ายื่นหน้ามาหาเส้นสะโพกที่เราหารได้ เส้นสะโพกหารได้เราวัดจากเส้นกลางเป้านะคะออกไปคือเส้นสะโพกที่เราหาร4ได้วัดมาถึงจุดนี้และจุดนี้และจุดนี้เราแบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นกลางหน้าไปต่อนะคะ ทีนี้เราจะมา เป้าหน้าในส่วนของเส้นเอวนะคะของเส้นเอวเราจะวัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะเราจะปรับเอวลงมาครึ่งนิ้วของชิ้นหน้านะคะ ปรับลงมาครึ่งนิ้วปรับลงมาครึ่งนิ้ววัดจากเส้นกลางเป้าเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ขีดมาหาเส้นสะโพกนะคะขีดมาหาเส้นสะโพกนี่ค่ะ เราได้เส้นใหม่นะคะเราได้เส้นใหม่ต่อมาเราจะโค้งเป้ายื่นหน้านะคะเราจะโค้งเป้า ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วโค้งเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดนกแก้ว โค้งเลยค่ะ วางให้ได้จังหวะนะคะ ให้วางจุดตัดตรงนี้นะตรงที่เราวัดขึ้นมา1นิ้วกับ1นิ้วกระเบียดนะคะตรงนี้ ขอโทษค่ะ3กระเบียดไม่ถึงนิ้วนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้ติ๊กเอาไว้คร่าวๆนะคะ โค้งเลยค่ะ เราจะได้เป้าหน้านะคะ เราใช้เส้นนี้นะคะต่อมาเราจะมาหาเส้นเอวหน้านะคะเส้นเอวหน้าจากจุดนี้ที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะเราจะใช้เส้นนี้นะ เอว27หาร4ได้ 6.75 วัดออกไปเลยค่ะ 6.75 ถึงตรงไหนวัดถึงเส้นเอวจริงเลยนะคะจากจุดนี้มาถึงเส้นเอวจริงตรงนี้นะคะ 6.75 นะคะจากจุดนี้นะ 6.75 ถึงตรงไหน เราติ๊กไว้ก่อน เราติ๊กไว้ก่อนในส่วนของกางเกงตัวนี้ชิ้นหน้านะคะเขาจะมีจีบ2จีบจีบค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นเราจะบวกเกล็ด2เกล็ด บวกจีบไปอยู่ที่ เราจะดูที่เราจะได้กี่นิ้วตรงนี้คือเส้นสะโพกเนาะตรงนี้เป็นเส้นสะโพกเราลองตีมุม ขีดเส้นขนานเป็นมุมฉากขึ้นมาก่อนตีเป็นเส้นตรงนะคะ ส่วนที่เหลือเราจะมาหารจีบ2จีบตรงนี้อันนี้วัดจากจุดนี้มา2นิ้วครึ่งนะคะ2นิ้วครึ่งฉะนั้น จีบเรา จะแบ่งครึ่ง2นิ้วครึ่งเราจะแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ2จีบ2นิ้วครึ่งนี่เราจะแบ่งเท่าๆกัน เวลาเราจะหาจีบนะคะเพราะว่าเขาจีบ2จีบช่องไฟจะต้องให้เท่ากันนะคะเราจะใช้จุดนี้นะคะ ขีดเส้นขนานเลยค่ะ ขีดเส้นไปเลย นะคะเกิดเส้นลักษณะนี้จากจุดนี้มาถึงจุด ตรงนี้นะคะเราจะแบ่งเราจะหาร3หาร3ให้เท่าๆกันนะคะ วัดดูซิว่า9นิ้วครึ่งหาร3 9.5 หาร 3 ได้ 3.1 นะคะ เราจะไม่ใช้เส้นกลางนี้ทำเกล็ดนะคะเพราะว่าเราเป็น2จีบเนาะ 3.1 นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะทำจีบนะคะ2นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งเลยนะคะ 2.5 หาร 2 เพราะว่าตรงนี้จากจุดเราเกล็ดที่เราทำบวกมาถึงเส้นสะโพกนี่คือจำนวนกว้างของเกล็ดนะคะ2นิ้วครึ่งจะได้อยู่ที่1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะจีบจะใหญ่อยู่ที่1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะแล้วเราก็วัดออกจากช่องแรกที่เราหาร3ได้1ช่อง2ช่อง3ช่องช่องไฟเขาจะเท่าๆกันวัดจากจุดแรกเลยนะคะออกไป1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ1นิ้วกับ1กระเบียดตรงนี้เราจะได้จีบนะคะ จีบแล้วเราก็จะวัดจากจีบนี้เข้ามา1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ อันนี้ต้องแบ่งครึ่งค่ะจีบถึงจะสวยขอโทษทีค่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ก้อยลบก่อนเดี๋ยวมันจะหลายเส้นไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะเดี๋ยวช่องไฟของจีบของเกล็ดเขาไม่สวยของจีบไม่สวยนะเดี๋ยวไงค่ะ เอาใหม่นะ จากช่องนี้1 2 3เป็น3ช่องนะคะ แบ่งครึ่ง ข้างละ3กระเบียดนิดๆนะคะนี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เราขีดยาวลงไปนะคะประมาณ4นิ้วนะคะวัดลงมาประมาณ4นิ้วปลายเกล็ดนะคะ ประมาณ4นิ้ว เราขีดลงไป นี่ค่ะ แบบนี้นะคะในส่วนของเกล็ดที่2นะคะ ขีดเส้นขนานลงไปเลยนะคะแล้วแบ่งครึ่ง ปลายเกล็ดอยู่ที่4นิ้วนะคะ ในส่วนของเกล็ดเราจะเย็บล็อกนะคะเราจะเย็บล็อกเป็นจีบ วัดลงมาจากเส้นเอวที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ1นิ้วกับ1กระเบียดตรงนี้เรา จะเย็บล็อก นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเราจะแต่งเส้นเอวนะคะเราจะแต่งเส้นเอว อันนี้ชิ้นหน้าก่อนนะคะชิ้นหลังยังนะ นี่ค่ะจะเป็นจีบ2จีบเย็บล็อกแล้วปล่อยจีบนะคะ เย็บล็อกแล้วปล่อยจีบ โค้งเส้นเอวเลยค่ะให้สวยงามนะคะโค้งเส้นเอว พอเราโค้งเส้นเอวเสร็จเราเช็คเอวเลยนะคะว่าเท่ากับจำนวนเอวที่เราหาร4ไหมนะคะตัวนี้เอวหาร4 6.75 นะคะ 6.75 อันนี้พอดีนะคะไม่ขาดไม่เกิน อันนี้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วเนาะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังต่อชิ้นหลังจะใช้ดินสอสีแดงนะคะ ชิ้นหลังเลยในส่วนของชิ้นหลังเราจะยื่นเป้านะคะยื่นเป้าจากเส้นกะยื่นเป้าหน้าออกมา2นิ้วครึ่งค่ะ2นิ้วครึ่งนะคะเราขีดเส้นเลย2นิ้วครึ่งเราขีดเส้นอย่างนี้ขีดเส้นฉากลงไปนะคะแล้ววัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะแบบนี้จากเส้น กลางเป้าวัดเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะ ได้เส้นลักษณะนี้แล้วเราขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะ สีแดงนะคะชิ้นหลังเป็นสีแดงนะในส่วนของ เอวของด้านหลังนะคะเราจะปรับเข้าไปจากเส้นกลางเป้าหน้า วัดเข้าไป1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่ง ขีดเส้นมาหาเส้นที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ เราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ ในส่วนของด้านบนเราขีดยาวขึ้นมาจากเส้นเอวจริงนะคะ ขีดเอาไว้คร่าวๆ1นิ้วนะคะขีดเอาไว้คร่าวๆเดี๋ยวเราจะปรับขึ้นปรับลงถ้าเป้าเราไม่ได้นะคะ เราจะมาโค้งเป้าของด้านหลังนะคะ มุมฉากขีดมาเลยค่ะจากมุมตรงนี้มาเหมือนเดิมนะคะ3กระเบียดนะคะ3กระเบียดไม่ถึงนิ้วดีนะคะ เราจะโค้งเป้าจากเส้นสะโพก จุดตัดหาเส้นฉากที่เราวัดขึ้นมา3กระเบียดนะคะมาหาเส้นเป้าตรงนี้นะคะเราจะโค้งใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วโค้งเลยนะคะวางให้ได้จังหวะก่อนค่อยขีดนะคะ วางให้ได้จังหวะก่อนค่อยขีดนี่ค่ะ เลื่อนหานะคะ อันนี้มีประโยชน์สารพัดเลยนะคะไม้บรรทัดเรานี่ค่ะ โค้งเป้าหลังเรียบร้อยนะคะในส่วนของเส้นสะโพกของด้านหลังนะคะ ของด้านหลังเราจะต้องวัดจากเส้นที่เราขีดเข้ามาคือเส้นตรงนี้นะคะกลางเป้าหลัง สะโพกบวก2หาร4ได้เท่าไหร่เราวัดจากจุดนี้ไม่ใช้จุดนี้นะคะไม่ใช้จุดนี้นะเราใช้จุดสีแดงแล้วนะวัดจากจุดนี้ออกไปเท่ากับสะโพกหาร4นะคะสะโพกบวกรวมเรียบหาร4นะคะจากจุดนี้วัดออกไปเลย เราหารได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะติ๊กขีดเส้นฉากค่ะ ขีดเส้นฉากเลยนะคะ ขีดเส้นฉาก ต่อมาในส่วนของ เป้านะคะเราจะมาเช็คเป้าว่า ได้เท่ากับเป้า24นิ้วไหมจริงๆแล้วเป้า26นะคะ เราหักขอบออกไป1นิ้วด้านหน้าและด้านหลังรวมกันก็2นิ้วฉะนั้นเป้าก็จะเหลืออยู่ที่24นิ้วเราจะมาเช็คเป้านะคะว่าด้านหน้าและด้านหลังรวมกันแล้วได้24ไหมนะคะอันนี้ด้านหน้าก่อนเนาะ ถึงเส้นที่เอวที่เราปรับลงมานะคะ เช็คเป้า กางเกงนะคะ ถึงเส้นที่เราวัดขึ้นมานิ้วหนึ่งนะตรงนี้พอดีเลยนะคะ24นิ้วพอดีคือใช้เส้นนี้เลยนะ24นิ้วพอดีนะคะแต่ถ้าเป้าของเพื่อนๆที่วัดนะคะถ้าไม่พอดี หรือถ้าเป้าขาด เป้ามันขาดไอ้ที่เรา วัดมาให้เราเติมเพิ่มขึ้นมายกขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าเกินเราปรับลงนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะอันนี้ไม่งงนะ เป้าเราได้แล้วเรียบร้อยเราจะมาหาเอวของส่วนของด้านหลังนะคะ เอว27หาร4ได้ 6.75 เราใช้เส้นนี้เราขีดโยงมาหาเส้นเอวจริงคือเส้นนี้นะคะ 6.75 ถึงตรงไหนคะ 6.75 6.75 ถึงตรงไหนเราติ๊กไว้ก่อนนะคะติ๊กไว้ก่อนอันนี้จะทำในส่วนของเกล็ดนะคะของเกล็ดด้านหลังเกล็ดเดียวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยทำอย่างยืดเดี๋ยวจะบอกนะคะ ติ๊กเอาไว้ก่อนจะบวกเกล็ดอยู่ที่1นิ้วนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ1นิ้วนะบวกเกล็ดไป1นิ้วค่ะ คือจุดนี้นะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วจากจุดตรงนี้ที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยขีดเส้นเชื่อม ค่ะเกิดเส้นลักษณะนี้จากเส้นกลางเป้าหลังมาหาเส้นข้างนะคะเราจะแบ่งครึ่งตรงนี้แบ่งครึ่งเราจะหา จีบหลังนะคะอันนี้จากจุดนี้มาจุดนี้8นิ้วแบ่งครึ่งก็คือ4นิ้วนะคะเราจะขีดเป็นเส้นขนานลงมา จากตรงนี้มา4นิ้วแล้วก็จุดแล้วก็วัดจุดลงมาเลย4นิ้วคือเส้นตรงนี้เป็นเส้นสีแดงนะคะดินสอนะคือเส้นของชิ้นหน้านะคะวัดปลายเกล็ดอยู่ที่4นิ้วค่ะ แบ่งครึ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะข้างละครึ่งนิ้วขีด เป็นเกล็ดของด้านหลังนะคะเป็นเกล็ดของด้านหลัง สีแดงนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อย ปรับเอวเลยนะคะขีดโค้งเอวแต่งเส้นเอวให้สวยนะคะ ปรับแต่งเส้นเอวให้สวยงาม นะคะ เรียบร้อย ในส่วนของสะโพก เส้นของสะโพกของด้านหน้าใช้เส้นนี้เลยนะคะ ใช้เส้นนี้เลยนะ เพราะว่าเราเป็นจีบใหญ่มันจะเป็นดูแลดูคล้ายๆกับเป็นเส้นตรงเลยนะคะ ของชิ้นหน้าพอชิ้นหลังเราจะโค้งสะโพกนะคะ นี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดวางให้ระนาบนี่คือชิ้นหลังนะ ชิ้นหลังสำหรับที่เป็นเกล็ดนะคะโค้งสะโพกนี่ค่ะ ที่เป็นเกล็ดนะคะ ที่เป็นเกล็ด อันนี้เรียบร้อยแต่ถ้าเราจะไม่เอาเกล็ดจะใส่แบบยางยืดนะคะใส่แบบยางยืด จะได้ใส่ได้หลายไซส์นะคะวัดจากเส้นสะโพกออกไปให้เป็นเส้นตรงนะคะให้เป็นเส้นตรงหรือ จะบวกเพิ่มออกมาอีกสักประมาณ1นิ้วก็ได้ในส่วนของยางยืดนะคะบวกออกมาสัก1นิ้วแล้วเราโค้งเส้นสะโพกใหม่นะคะ โค้งเส้นสะโพกใหม่ เราจะได้มีเนื้อผ้าที่เราบวกออกมาเพราะว่าเรามีเนื้อผ้า ย่นใส่ยางยืดนะคะเวลาเราใส่ก็จะได้ง่ายหน่อยนะจะเกิดเส้นลักษณะนี้คือชิ้นหลังนะคะในส่วนของ ที่เราจะทำใส่ยางยืดนะคะชิ้นหลังนะให้ทำลักษณะนี้ให้บวกเพิ่มออกมาจากเส้นสะโพกประมาณ1นิ้วนะคะ1นิ้วสองข้างก็2นิ้วนะ ในส่วนของเส้นยางยืดใช้เส้นนี้นะคะในส่วนของเส้นเกล็ดใช้เส้นสีแดงนะคะต่อมาเราจะมาหาส่วนของขากางเกงนะคะ ขากางเกงรอบปลายขาเราต้องการเท่าไหร่เราวัดมาเลยนะตัวนี้23นิ้ว23นิ้วเราจะแบ่งครึ่งนะคะเราจะมาหาขากางเกงด้านหน้าก่อนนะคะ23เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ23แบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ที่11นิ้วครึ่ง ด้านหน้านะคะเราจะลบนิ้ว1นิ้วนะคะจะเหลือ10นิ้วครึ่ง10นิ้วครึ่ง แบ่งครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ10นิ้วครึ่งเนาะ 5.25 นะคะความยาวของกางเกงคือตรงนี้แบ่งครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ10นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กไว้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ขากางเกง ในส่วนของข้างขานะตรงขาด้านข้างนะคะเราต้องการเป็นทรงตรง เราก็ขีดตรงมาอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้เอนี่ก็ขีดออกไปสัก2เซนประมาณหนึ่งไม่ถึง1นิ้วดีประมาณนี้ค่ะมันแล้วแต่เราจะออกแบบนะคะมันได้ทั้ง2แบบ ขีดบานในส่วนของด้านในนะคะ เราจะโค้งเส้นขา นะคะตรงนี้ ในส่วนของ ขากางเกงด้านหลังต่อมาเราจะมาหาในส่วนของขากางเกงด้านหลังขากางเกง23นิ้ว23นิ้วเราแบ่งครึ่งก็จะเหลืออยู่ที่11นิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะด้านหลังด้านหน้าเราลบออกไปแล้ว1นิ้วเพราะฉะนั้นด้านหลังเราจะต้องบวก1นิ้วจะเป็น12นิ้วครึ่ง12นิ้วครึ่งเราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะมา ใช้ตรงนี้ อันนี้ในส่วนของขาด้านหลังนะคะ12 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กเลย นี่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของขาด้านในนะคะอันนี้ขีดเชื่อมลงไปเลยนะคะขาข้างๆข้างขานะคะเราขีดเชื่อมลงไปเลยนะคะกางเกงนะคะ นี่ค่ะสีแดงนะคะข้างด้านหลัง เส้นดินสอเป็นชิ้นหน้านะคะเส้นดินสอเป็นชิ้นหน้า ในส่วนของขาด้านในขาสั้นนะคะให้เราเช็คของขายาวของ ตัวชิ้นหน้าก่อนนะคะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ว่ากี่นิ้วนะคะวัดจากจุดนี้จุดนี้มากี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ4 นิ้วครึ่งเขียนไว้ก่อนแล้วเราโค้งตรงเป้าก่อนนะคะ เป้าไปหาปลายขาด้านหลังนะคะอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เช็คเลย4ตรงนี้4 นิ้วครึ่งวัดมาซิได้4 นิ้วครึ่งไหมถึงตรงไหนเราติ๊กเลยค่ะ เป็นขาด้าน ในด้านหลังนะคะเส้นนี้ นี่ค่ะในส่วนของด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวจะก๊อปปี้ด้านหลังออกด้านหน้าออกมานะคะจะได้ทำคนละแผ่นจะได้ไม่งง เดี๋ยวก๊อปปี้ขออนุญาต จะก๊อปด้านหน้าออกมานะคะ กางเกงทรงนี้สวยนะคะ เดี๋ยวจะก๊อปด้าน แผ่นหน้าออกมานะคะ กางเกงตัวนี้ซิปหน้านะคะ เส้นกลาง อันนี้เส้นกลางขาสำคัญนะคะตรงนี้อย่าปล่อยไว้นะคะ เวลาเราไปวางผ้าขากางเกงเราจะได้ไม่บิดเนาะ อันนี้จะช้านิดนึงนะคะเอาให้ละเอียดเลย เราก๊อปชิ้นหน้าออกมานะเดี๋ยวก็จะตัดกระดาษออกไปให้ดู ขอบแล้วก็ไปขีดขอบโค้งต่างหากนะคะเราไปขีดขอบโค้งต่างหากนะคะ อันนี้ชิ้นหลังเข้าแหว่งไปเดี๋ยวก็ค่อยเสริมกระดาษนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าตัดออกไปก่อน ในส่วนของชิ้นหลังที่เราจะทำเป็นยางยืดนะคะ เสริมเข้าออกมา สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการใส่ยางยืดด้านหลังนะคะบวกออกไปอีก1นิ้วค่ะ บวกออกไปอีก1นิ้วเลยค่ะ อันนี้ชิ้นหลัง เป็นเส้นสีแดงนะคะ ดินสอไม่ใช้แล้วนะคะเส้นสีหลัง ใช้เส้นสีแดงค่ะ ด้านหน้าเราก๊อปออกไปแล้ว ตัวนี้จะเป็น แผ่นกระดาษที่ยื่นออกไปด้านนี้ก็คือส่วนที่เราจะใส่ยางยืดแต่ถ้าเป็นเส้นด้านในคือเป็นกางเกงมีเกล็ดด้านหลังนะคะเย็บเกล็ดตรงเส้นสีแดงนะคะแต่ถ้าเราจะใส่ยางยืดเราไม่ต้องเย็บเกล็ดเราเสริมตรงนี้ออกมาคือเนื้อผ้าเราจะได้กว้างขึ้นนะคะต่อมาชิ้นหน้าเดี๋ยวก็จะขีดกระเป๋าให้ดูนะคะ เกล็ดเราจะปัดเข้านะคะจะปัดเข้าตรงกลางเป้านี่ค่ะ ได้ลักษณะนี้นะ ซิปจะอยู่ ที่ เส้นสะโพกนะคะตรงซิปนะซิปหน้าค่ะ เผื่อไว้เลย ในส่วนของกระเป๋านะคะให้วัดจากเส้นเอวลงมา1นิ้วนะคะ แล้วเราเย็บล็อกเป็นกระเป๋าข้างไม่เอียงนะคะแล้วแต่เรานะจะทำเป็นตรงก็ได้วัดลงมาจากเส้นเอวลงมา1นิ้วนะคะแล้ววัดลงมา5นิ้วนะคะเป็นเส้นตรงคือกระเป๋า แล้วก็ขีดรูปทรงกระเป๋าทั่วไปนะคะ ลักษณะนี้นะ นี่ค่ะเป็นรูปทรงกระเป๋า เป็นรูปทรงกระเป๋าแล้วก็ก๊อปออกไปนะคะแต่ถ้าเราต้องการจะให้เขาเอียงเราก็วัดเข้ามา1นิ้วนะคะ ขีดโค้งค่ะโค้งเอียงลักษณะนี้นะ ในส่วนของกระเป๋าข้าง ของชิ้นหน้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขากางเกงขาสั้น เช็คขาซิว่าโอเคไหม เท่ากันไหมเป็นกางเกงขาสั้นจีบด้านหน้าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงกระเป๋าเราก็ขีดแล้วแต่เราจะเลือกทรงนะคะแล้วแต่เราจะเลือกทรงจะเป็นเอียงข้างหรือว่าจะเป็นเส้นตรงแล้วแต่เรานะคะแล้วก็วาดกระเป๋าออกไปอันนี้เสร็จแล้วนะคะเวลาเราเย็บจีบนะคะด้านหน้าเราก็จะล็อกมาวัดจากตรงนี้ลงมา1นิ้วนะคะ1นิ้วครึ่งนะคะตรงจุดนี้มา1นิ้วครึ่งหรือ1นิ้วกระเบียดได้หมดแล้วเย็บล็อกแล้วเย็บปัดนะคะ จีบปัดเข้าไปหากันนะคะลักษณะนี้ สองข้างนะคะตรงด้านหน้า อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาหวังว่าคลิปที่ก้อยทำ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเผื่อเพื่อนๆท่านอื่นที่ยัง ไม่ได้เห็นคลิปก็จะได้เห็นก้อยสร้างจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการทำแพทเทิร์นตัดกางเกงใส่กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ